สวัสดีครับเจนครอสนะครับกิวแมคคอยครับ ก็ตามสัญญาครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการผสมม้านะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมเลเวลม้า เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดตัวในชุดม้าเลยนะครับผม <laughs> โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะผสมม้านะครับ เราเช็คก่อนว่าตังค์เรามีเท่าไหร่นะครับ ถ้ามี เก้าหมื่น นี่โอเคครับ ใช้ได้ครับ เพราะว่ามันใช้ประมาณ สามหมื่น นะครับ ในการผสมม้า โอเค อ่า ก็คือเข้ามาที่คน คนดูแลม้านะครับ แล้วเราก็เลือกที่ Stable นะครับ สีเราควรจะมีนะครับ หนึ่งก็คือ ม้าตัวเมียนะครับ เลเวลอาจจะ น่าจะควรเป็นเลเวลสามสิบนะครับ เพราะว่ามันเป็นเลเวลสุดท้ายของตัวม้าแล้ว นะครับ อย่างที่สองก็คือม้าตัวผู้นะครับ เลเวลก็ควรที่จะสามสิบเหมือนกัน นี่สดๆร้อนๆเลยครับ เมื่อเมื่อสักครู่เลยนะครับ ก็วิธีการนะครับ คือ อธิบายก่อนนะครับ การการที่เราจะได้ม้า gen ใหม่ขึ้นมาเนี่ยครับ มันมีสองวิธีครับ หนึ่งก็คือวิธี exchange นะครับ วิธี exchange ก็คือมันจะใช้ม้าตัวผู้หนึ่งตัวนะครับ ม้าตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ แล้วมันก็จะให้ใส่ชื่อ แล้วมันก็จะเอาทั้งสองตัวเนี้ยครับ เหมือนไปแลกเปลี่ยนนะครับ มันจะได้ตัวใหม่ขึ้นมา ซึ่งมันจะไม่สนค่า mating เขานะฮะ เห็นไหมครับ อย่างตัวผู้มันจะมีสองครับ ตัวเมียเนี่ยจะมีหนึ่ง คือมันจะไม่สนเลยครับ exchange ยังไงมันก็จะได้ตัวใหม่ขึ้นมาหนึ่งตัวครับ ซึ่งมันจะสุ่มให้ จะใช้ราคาเท่ากันกับการผสมนะครับ โอเคครับ อันนี้นี่วิธีแรกนะครับ วิธีที่สองก็คือ mating market นะครับ วิธีการทำ mating ก็คือ เอามาชิคเก้นโยกันนะครับ ก็คือใช้ตัวผู้นะครับ เรา เริ่มต้นด้วยการคลิกซ้ายที่ตัวผู้นะครับ แล้วก็เลือกที่ mating registration นะครับ อ่า มันก็จะถามว่าคุณแน่ใจหรือเปล่าว่าคุณจะเอามา mating กันนะฮะ แล้วก็ชัวร์นะครับ แต่เราติ๊กเป็น show my นะครับ ก็คือจะเป็นเฉพาะเราที่เราเห็นนะครับของตัวผู้ตัวนี้นะครับ คือมันตั้งได้เฉพาะแค่ตัวผู้นะครับผม แล้วก็กด confirm ปุ๊บนะครับ มันจะมาอยู่ใน list ละ เราก็จะมี my house list นะครับ ขึ้นมานะครับ แต่ถ้า my list my listing นี่ก็คือตัวที่เราตั้ง ตั้งขาย เอ้ย ตั้งให้มันขายน้ำเชื้อครับ ประมาณนี้ อารมณ์แบบ เอาลูกตัวเองมาปล่อยน้ำเชื้อนะครับ เพราะว่าตัวผู้เนี่ยมันผสมได้สองครั้ง นะครับ วิธีการผสมเราคือเราก็เลือกตัวเมียนะครับ แล้วเราก็เลือก start นะครับ มันก็ถามว่า ถ้ามีการผสมเนี่ยอาจจะมีการเสียเลือด คุณจะโอเคไหม ก็ yes เลยครับ ปั๊บ เรียบร้อยครับ อ่า มันก็จะขึ้นสถานะ mating นะครับ โดยเราต้องรอทั้งหมด สองชั่วโมงกับ ยี่สิบสาม นาทีนะครับ โอกาสที่จะได้ gen สูงๆก็มีนะครับ เพราะว่ามันเลเวล สามสิบ ก็เดี๋ยวลองมาลุ้นกันนะครับ แล้วแต่ดวง แล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับ บางคนผสมได้ gen ห้าก็มี นะครับ เดี๋ยวรอประมาณ สองชั่วโมงครึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
빈곤은 죄가 아닙니다. 그저 고통일 뿐이죠.